โอ้
เฮ้ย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  เฮ้ย
ของดี
เฮ้ย โอ้ โอ้ย ตกแรงมากครับ เฮ้ยพัดลม เฮ้ย เฮ้ยไฟกล้าถอดเนาะ โอ้พัดลมก็ว่าพัดลมมาเลย
คุณศักดิ์สิทธิ์นี้เทวดาโมทนาด้วยคุณโยม สองเจ้า เสวนาท่านนี้
โอ้ยกลัวเต็นท์จะปลิวครับ
เทวดามาทั้งปีเลยที่ เพื่อเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะเพราะฉะนั้น
ตกหนักเกินเขามั่งใน
ทุกคนทุกท่านที่มาในงานนี้เราก็มีจุดประสงค์เดียวกันคือ ร่วมด้วยช่วยกันในการ ร่วมทอดผ้าป่า
กลัวเต็นท์มันจะปลิวครับ โอ้
ขออนุญาตหลีน้ำเนี่ย
ลมแห้งโพดเนาะ
ขอตอนเชิญ
ทั้งฝนทั้งลมแม่เบิ่งถ้าเอารถออกนี่เรียบร้อยเลยนี่
รถดำ ที่จะถามว่าท่านเรืออยู่ไหน
ขอเปียกๆไม่ได้
ท่านเราโรงทานทีทานทราย
โอ้ยแม่นบ่
ถ้าแล้วแต่ซื้อเรือดำน้ำมันไม่กินแล้ว
ที่เราได้นำคณะ
โอ้โห เออ
รถน้ำต่างๆที่มาร่วมด้วยช่วยกันโยมลำดวน
พี่น้อง
นะ บ้านเรา
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
เต้นเต้น
เต้นเต้นเต้น เฮ้ยเฮ้ย
โอ้สาธุก็แม่งเลยเว้ยเก้าอี้ลมเลยว่ะคุณ
อู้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 
เอาไม่ยอมนะบอกเอา เดี๋ยวเอาตรงไหนก็ได้โเอาตัวไปที่ใกล้ที่สุดเลยโยมตัวไปที่ใกล้ที่สุด และขยับที่ขวดมาตรงนี้เลยโยมเตรียมนะ
โอ้ยครับ โอ้ แกนั่งกิน
โยมเตรียมขวดน้ำเก็บธงเลยเตรียมขวดน้ำรับทองเราก็จะได้ให้เจ้าหน้าที่พนักงาน
แกนั่งกินเขาเสย โอ้ โอ้ลมแรงมากครับทุกคน
เข้าไปเก็บแล้วก็ให้คณะกรรมการ
โอ้โหคือเป็นแนวนี้เนาะป่านนี้เนาะ
ของโรงเรียนได้ เทปของแต่ละต้นของแต่ละยอดว่ามีจำนวนเท่าไหร่
โอ้อันตรายโพดล่มแม่
เป็นงานจากใหญ่วันนี้
แมน
โยมจะถูกรางวัลที่หนึ่งเลขท้าย3ตัว2ตัวกันทุกคน
เต็มเต็มมือนี่
มาจากงานบุญเนี่ยเห็นว่า ขำดีนะเด็กโยมมาทีไรขำดีนะเนี่ย ระวังธงด้วยนะโยมนะช่วยกันจับธงให้หน่อยช่วยกันจับธงด้วย
รู้แล้วรู้แล้ว เฮ้ยอันนี้รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเด็กพี่ ยกออกเลยดีวะ เออเอาออกได้ดีกว่า
โยมที่ถือซองปัจจัย้ไว้
โอ อันตรายมากทุกคน
โยมขึ้นมาถวายได้เลยจ้ะโยมขึ้นมาถวายได้เลย
อู้ลมแห้งวะเนาะ
โยมที่อยู่ทางฝั่งโน้นโยมก็ดูธงด้วยนะโยม ดูธงด้วย
ว่าแต่ไม่จีหอบไปเบิดได้นี่
โดยที่คณะครูคณะกรรมการก็ ถ้าองค์ไหนรูปไม่ถึงก็ถวายรูปหน้าเลยโยมถวายรูปหน้าแล้วให้ท่านยื่นต่อไป
เก็บเลยครับ กลางฝนเลย บ่ได้แล้วครับเอาไว้ในอันตรายแห้ง
โยมเข้ามาพร้อมกันหมดหรือยังนั่งตรงนี้ก่อนโยมนั่งรอก่อน
โอ้ยเบียร์ไม่ได้กินมาเบิดมา
นั่งรอกันก่อนจะได้ ถ่ายรูปสวยงามโยมหน่อยมาหาที่ลงมาสักนิดโยมหน่อยมานี่ ประธานโรงเรียน ตัวไม่ใหญ่ ประธานโรงเรียนตัวไม่ค่อยใหญ่ โยมมาครบกันหรือยัง
ก็มีทีมงานก้าวอะไรแต่งครับ
ครบกันหรือยัง
ไปช่วยกันยก
โยมสาธุพร้อมกันถวายรูปใดรูปหนึ่งก็ได้โยมโยมถวายเลยสา
เอาออกเลยครับ ดีที่สุดเนาะ ดีกว่าให้ลมมันหอบไปครับ
ธุ ขอให้เทสดูโยมให้เทสดูเดี๋ยวองค์ไหนไม่ได้อาตมาจะบอก
สร้างต่อแกดิเต็มที่เลี้ยวเนาะ
โยมนั่งตรงนี้แหละไม่ต้องขยับไปไหนนะโยมไม่ต้องขยับ
มาตรฐานแบบนี้
ทุกอย่างให้งานดีครับ
เรากรวดน้ำให้ตรงนี้เทวดากรวดให้แล้ว
เป็นให้เธอทุกอย่างแล้วนะ โอ้มาตรฐานโบด
ทางต่อเนี่ยมาตาดีว่ะ
เทวดากรวดให้แล้วหรือใครมีน้ำโยม
โอ้เบียเฮียเบียเฮียโอ้
หาน้ำให้พอก็กรวดโยม
โอ้เสียดาย
หรือคณะครูตรงนั้นยื่นต่อกันไปที่มีทาง โยมตั้งใจกรวดน้ำรับพรเด้อจ้า ยะถาวาริวาปุเรวาหาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินนังเปตานังอุป
โอ้อยู่กันเนาะอยู่กันเนาะ
อิทิตังปฏิตัง
เอาขาตั้งไว้มาได้ตัวนั้นเอาขา
เออ
ตุมังคิป
ตั้งไว้มาสิดึงไปพุ่น
แมน
เมวะสมิจโตสัพเพปุเรนตุสังกัปปา
จับบนอยู่ด้วยน่ะ ตอนที่ตั้งก็ต้องตั้ง
จั โส ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โช
มันจะอุ้มไปแล้วนะ
ติระโส ยะถา
เอาผู้นึงเสียบผู้นึงออก
วิวัชชันตุสัพพะโร
หงายเลยนี่ถ้าลมแห้งนี่ ถ้าบ่มีตัวนี้บังลมไว้นะมันเอาไปแล้วนี่
โค วิ นัสสะ
เห็นปะตัวนี้มันบังอยู่เลย อ๋อไฟดับเลยครับ เรียบร้อยครับ โอ้ ตกแห้งโพด
ล้างเพียงได้พี่
สมาชิกเยอะมากครับทุกคน โอ้แต่นี่ก็เปียกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ยืนขึ้นในห่มอยู่แต่เปียกเบิดแล้วตุ้ย โอ้ยเรียบร้อยเลย ลงครับปลอดภัยที่สุดครับ แม่ โอ้ลมแห้งโพด โอ้ยเปียกหมดเลย <laughs> เรียบร้อย เปียกหมดเลยครับ โอ้ย มาทางไหนตัวทางไหนตกล่มกันเลย
ตกในโรงเรียนนี่แหละ ตกลงแบบมุ้งนี่แหละ
หมุนไปหมุนมาอยู่เว้ย โอ้น้ำท่วมสนามเลยแม่แป๊บเดียวแม่เนาะน้ำเต็มสนามฟุตบอลเลยครับ น้ำเต็มสนามฟุตบอลเพราะแม่น้ำน้อยๆเลยดิ
รอคิวต่อไปเลือกโป๊ะนะมาที่นี่
โอ้ตัวกลางตรงแนวครับพี่น้องน้ำดีอุดมสมบูรณ์ครับ เปียกฮอตผู้อยู่ในห่มแล้วพี่น้อง
โอ้เบิ่งขนาดน้ำออกคอนะ บอกเดียวนะ
น้ำเต็มหม้อก๋วยเตี๋ยวแล้ว เอา